พลังแห่งจิตใต้สำนึกในศาสตร์ของพลังจักรวาล เป็นหัวใจสำคัญของการฝึกฝน และใช้พลังจักรวาล เพื่อพัฒนาและเยียวยา ทั้งตนเองและผู้อื่น โดยจิตใต้สำนึกมีบทบาทเป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับพลังจักรวาลระดับสูง และดึงดูดพลังงานเพื่อบรรลุเป้าหมาย หรือเจตจำนง จิตใต้สำนึกเป็นส่วนลึกของจิตใจที่เก็บความทรงจำ ความรู้สึก ความเชื่อ และพลังแห่งเจตนา มีพลังในการส่งคลื่นพลังจักรวาล ออกไปสู่จักรวาล และสามารถดึงดูด หรือเชื่อมต่อพลังงานกลับมาได้ เป็นตัวกลางระหว่างจิตสำนึก คือสิ่งที่เราคิดรู้ตัว กับจักรวาลที่ไร้ขีดจำกัด เทคนิคการใช้จิตใต้สำนึกในวิชาพลังจักรวาล 1. การตั้งจุดมุ่งหมายหรือเจตนา เจตนาต้องชัดเจนว่าเราต้องการอะไร เช่น การเยียวยารักษา การพัฒนาอภิญญา การปกป้องตนเอง ใช้จิตเป็นตัวสั่ง แต่จิตที่เป็นตัวสั่งนั้น ต้องเชื่อมต่อกับใจ จิตใจ จิตและใจ ไม่ใช้แค่คำพูด แต่ต้องรู้สึกจริง เชื่อจริง 2. รวมพลังจักรวาลมาที่จักระ 6 และ 7 และใช้ใจสัมผัสรับรู้ที่จักระ 4 ก่อนเริ่มทุกเทคนิคต้องมีความสงบ จัดลมหายใจ และนำพลังรวมไว้ที่จักระ 6 จุดนี้คือจุดรวมพลังจิตให้พร้อมเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล 3. ใช้คำสั่งภายใน ในใจพูดคำสั่งอย่างมั่นคง เช่น ขอเชื่อมต่อพลังจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด จิตวิญญาณท่านอาจารย์ใหญ่ ขอส่งพลังจักรวาลไปรักษา นายบี ที่กำลังเป็นโรคมะเร็ง ให้หายเป็นปกติ มีสุขภาพแข็งแรง เราสามารถเปลี่ยนหรือดัดแปลงเป็นคำพูดของเราได้ ไม่ใช้แค่เสียงพูด ใช้จิตสั่งเชื่อมต่อกับจิตใจ เพราะจิตใต้สำนึกรับรู้พลังงานจากคลื่นความถี่ 4. การผนึกภาพจินตภาพ จินตนาการว่าพลังจักรวาลเป็นแสงสีขาวหรือสีทอง ไหลเข้าสู่ตนเองหรือผู้อื่น จิตใต้สำนึกจะรับและขยายการกระทำนี้ ให้สัมฤทธิ์ผลในระดับพลังงาน 5. ปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงาน หลังจากที่เราได้ตั้งเจตนาและจินตภาพแล้ว ให้เข้าสู่ความเงียบ ปล่อยจิตทำงานโดยต้องไม่กังวล เชื่อมั่นในพลังจักรวาลที่กำลังดำเนินไป